เพื่อนๆเคยได้ยินคำว่ากรอบชนะ Sig ในระบบแม่ปลาปากกาเขียวกันมาบ้างหรือยังคะ วันนี้จะมาอธิบายให้ฟังนะคะว่าการที่เขาพูดหรือเขาเรียกกันว่ากรอบชนะ Sig เนี่ยมีลักษณะอาการเป็นยังไง ตอน1ทุ่มนะคะ เห็นไหมคะว่าชุดนี้เนี่ย S4 เกิดเป็น Sig Sell Pad 2 ถูกไหมคะ ทีนี้กราฟลงมาดูตรงนี้นะคะ ดูว่า H1 เขาทำยังไง เห็นไหมคะว่า H1 เนี่ยนะคะ เขาเกิดการถอดไส้ขึ้นไป เห็นไหมคะ ถอดไส้ขึ้นไป เรียกว่าเบรก จุดสังเกตอีกอย่างคือทำไมเราถึงมองว่าตรงนี้เนี่ยกรอบเนี่ยเอาอยู่เป็นแนวรับที่แข็งแรง สังเกตตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าเนื้อเทียนแท่งนี้เนี่ยนะคะ เขาจบเขียวก็จริง แต่เห็นไหมคะว่าเนื้อเทียนตรงนี้จบยืนกรอบ จบยืนกรอบที่ 3385 เพราะฉะนั้นแท่งต่อมามีโอกาสมีแนวโน้มสูงที่จะแรงซื้อชนะแรงขาย เพราะฉะนั้นควรที่จะมองหน้าบายจะได้เปรียบ อันนี้คือดูในแท่ง 1 ชั่วโมงนะคะ ตรงนี้ล่ะค่ะที่เราเรียกว่ากรอบชนะ Sig กรอบก็คือแนวรับแนวต้านที่แข็งแรงนั่นเอง ทีนี้เมื่อกราฟขึ้นไปแล้วใช่ไหมคะ กราฟขึ้นไปไปเจออะไรอีกคะ เจอกรอบที่แข็งแรงอีกเช่นกัน ตรงนี้เนี่ยเป็นกลุ่มซ้ายมือเป็นกลุ่มแท่งเทียน เห็นไหมคะว่าเป็นกลุ่มแท่งเทียนที่เป็นแนวต้านที่แข็งแรง เห็นไหมคะ H1 เนี่ยกี่แท่งคะ ไม่สามารถผ่านขึ้นไปได้เลย 1 2 3 4 4 แท่งไม่สามารถผ่านขึ้นไปได้ เมื่อกราฟขึ้นไป แล้วเจอโซนกรอบนี้ทำให้มีการเบรกถอดไส้ลงมา ตอนนี้กราฟก็กำลัง sideway อยู่ในกรอบ เห็นไหมคะว่าที่เขาเรียกว่ากรอบชนะ Sig มีลักษณะอาการเป็นแบบนี้ วันหยุดนี้เอาไปฝึกฝนนะคะ ไปดูว่ากรอบชนะ Sig เป็นยังไง และระบบนี้เนี่ยสิ่งสำคัญมีอยู่ 3 อย่างนั่นคือกรอบ รอบ และ Sig ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ฝึกฝน หมั่นเรียนรู้ จะได้ทำ BTP อย่างยั่งยืนนะคะ